ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเชิงลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในบทที่ 2 จากหนังสือเมื่อรู้ตัวก็ไร้ตน ตอนที่ 3 ของคุณปรวีทัพซ้าย เราจะเน้นไปที่มุมมองของหนังสือเล่มนี้นะครับ เกี่ยวกับการนำการรู้ตัวเนี่ยมาใช้ในการปฏิบัติธรรมโดยตรงเลย
ค่ะ
คือไม่ใช่แค่การรู้ตัวในชีวิตประจำวันทั่วไป แต่เป็นการฝึกจิตเพื่อ แบบว่าเข้าใจความจริงเรื่องความไร้ตนให้ชัดเจนขึ้น
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก คือบทนี้เขาเชื่อมโยงให้เห็นเลยว่า การฝึกรู้ตัวที่เราอาจจะพอคุ้นๆกันอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ แต่มันเป็นเหมือนประตูที่จะนำไปสู่สมาธิ แล้วก็ปัญญาในทางธรรมจริงๆ
อืม
หนังสือชี้ว่ามันเป็นกระบวนการที่ทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ซึ่งก็คือแก่นสำคัญเลยนะคะของทางพ้นทุกข์ในพุทธศาสนา
โอเคครับ งั้นเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า ว่ากลไกที่หนังสืออธิบายเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วไอการรู้ตัวในการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะพาเราไปสู่ความเข้าใจเรื่องไร้ตนได้ยังไง เริ่มตรงความเชื่อมโยงก่อนไหมครับ ระหว่างรู้ตัวกับสมาธิที่พูดถึงเมื่อกี้
ได้ค่ะ คือหนังสือเน้นเลยนะคะว่าการรู้ตัวเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญมาก พอเราฝึกอยู่กับการรับรู้ในปัจจุบันแบบต่อเนื่อง เช่น รู้ลมหายใจเข้าออก หรือรู้ว่าร่างกายกำลังเคลื่อนไหว
ครับ
มันไม่ใช่การไปจ้องบังคับจิตนะคะ แต่เป็นการแบบว่าเปิดรับรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้า จิตมันก็จะค่อยๆ ลดความฟุ้งซ่านลงไปเองแล้วก็สงบลง เกิดเป็นสมาธิแบบที่เป็นธรรมชาติขึ้นมาค่ะ
อ๋อ น่าสนใจตรงที่ว่ามันเกิดเองนะครับ ไม่ต้องไปพยายามทำสมาธิ แค่รู้เฉยๆ
ใช่ค่ะ
แล้วปัญญาล่ะครับ มันเกิดจากสมาธิที่มาจากการรู้ตัวตรงนี้ได้ยังไง
ค่ะ อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่หนังสือขยายความเลยนะคะ คือพอจิตมันเริ่มสงบ มีกำลังตั้งมั่นจากการรู้ตัวแล้วเนี่ย คุณภาพของการเห็นมันจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ
อืม
เราจะเริ่มสังเกตเห็นปรากฏการณ์ต่างๆ ทั้งในกายในใจได้ชัดขึ้น แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หนังสืออธิบายว่าจุดนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเห็นความจริง3อย่างที่เรียกว่าไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์
ใช่ค่ะ คือเห็นว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อันนี้คืออนิจจัง เราก็จะเห็นว่าการที่เราไปยึดถือสิ่งที่มันไม่เที่ยงเนี่ย มันนำมาซึ่งความไม่สบายใจหรือทุกข์ อันนี้คือทุกขัง
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเลย คือเห็นว่าในกระบวนการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ย มันไม่มีแก่นสารอะไรที่เป็นตัวเราหรือของเราจริง ๆ เลย อันนี้คืออนัตตา อันนี้ไม่ใช่การคิดเอานะคะ แต่เป็นการเห็นจากสภาวะจิตที่มันสงบตั้งมั่นแล้ว
เข้าใจมากขึ้นครับ คือรู้ตัวจิต